วิธีปิดเสียงกดไลค์ใน Facebook เรามาดูขั้นตอนล่าสุดกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เรากดไปที่การตั้งค่าของ Facebook ให้เข้าไปที่ Facebook กดไปที่ขีดสามขีด ต่อไปนะครับในหน้านี้ให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลย กดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดการตั้งค่า จากนั้นให้กดเมนูการตั้งค่าโปรไฟล์ และในหน้านี้นะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างเลย เลื่อนลงมาจนเจอเมนูสื่อและผู้ติดต่อ ให้กดเข้าไปที่สื่อและผู้ติดต่อได้เลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาปิดตรงนี้นะครับ เสียงในแอปเราสามารถปิดตรงนี้ได้เลย โอเคครับ ในกรณีที่เรานะครับปิดเสียงในแอป มันจะส่งผลให้เวลาที่เรากดไลค์ใน Facebook นะครับ มันจะไม่มีเสียง ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากได้เสียงตอนกดไลค์ใน Facebook นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปตั้งค่าได้นะครับ หลังจากที่ Facebook นะครับเปลี่ยนเมนูไปเนาะ ก็จะมาอัปเดตวิธีการให้เพื่อนๆดูและจะได้ใช้เป็นวิธีล่าสุดเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ